อรุณสวัสดิ์ไอทีใน dailygizmo.tv ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่ซีตื่นขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าเรามาทำรายการไอทีตอนเช้ากันเถอะ แล้วก็จะพยายามทำให้ได้ทุกๆวัน ถ้าเกิดว่าทำแล้วมีคนดูนะคะซีตั้งใจที่จะเปิดวันนี้ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 2 มีนาคม และ 2 มีนาคมนับตามเวลาประเทศไทย วันนี้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไปจนถึงตีหนึ่งในวันที่ 3 มีนาคมนี้จะเป็นวันที่ ไอแพต2 เปิดตัวและจะมีข่าวลือมานานนะคะว่า Apple จะเปิดตัวซึ่งข่าวเขาก็บอกว่าจะออกมาถึง 2 รุ่นด้วยกันรุ่นแรกเลยนะคะก็คือแบบ 10 นิ้วแบบเดิมที่ Apple เคยทำมาเป็นปัจจุบันนี้ แล้วก็แบบถัดมาก็คือแบบประมาณ 7 นิ้ว ซึ่งจะจริงหรือไม่จริงจะเป็นข่าวลือ หรือไม่รวมไปถึงมีกล้องหน้ากล้องหลังหรือเปล่าจะทำงานได้เร็วขึ้นหรือเปล่าวันนี้ เราจะได้คำตอบกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียว หรือจะออกมาแนวพี่ชายของ iPad ลักษณะหน้าตาประมาณอย่างนี้ใช่แล้วค่ะนี่ G-Pad เอาล่ะ เรามาดูข่าวไอทีในเช้าวันนี้ดีกว่าว่ามีอะไรให้เราติดตามกันบ้าง เริ่มจาก Google สรุปสถิติในการค้นหาข้อมูลของคนไทยที่ใช้ Google ซึ่งข่าวที่ได้รับความสนใจก็คือ 1 สถานการณ์ทางการเมือง 2 คือภัยธรรมชาติ แต่คำค้นหาที่พุ่งสูงสุดในรอบปีที่ผ่านมาคืออะไรรู้ไหมคะ เฉลย เพลงลูกเทวดาของสนุกสิงห์มาศ อันดับ 2 คือ iPad ส่วนอันดับ 3 หาก่อนนะ ไหนนะ ไม่เจอช่างมันเถอะ iPhone ข่าว 2 ที่ซีว่าน่าสนใจไม่แพ้กันและอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ก็จะมีงานก็คืองาน Commart Thailand นั่นเองซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ายักษ์ใหญ่ในบริษัท IT ต่างๆ นี้นะคะ ต่างไปตื้อบริษัทแม่ใหญ่เลยบอกว่าขอให้แท็บเล็ตนั้นมาทันการจำหน่ายในงาน Commart ในปีนี้ เพราะกลัวการช่วงชิงส่วนแบ่งในตลาดหรือว่ากลัวโดนตลาดอย่างเช่นแท็บเล็ตเมืองจีน หรือแท็บเล็ต ในประเทศอื่นๆนั้นเข้ามาตีตลาดแหมอันเนี้ยซีอยากจะบอกว่าของดีไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ มีพื้นที่เสมอ และข่าวล่าสุดที่ฟังดูแล้วอาจจะดูแปลกๆสักหน่อยนะคะ ก็คือตอนนี้ถ้าเราซื้อมือถือเนี่ยจะแถมข้าวสารอีกด้วยแหละค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะว่าทาง Samsung เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามี marketing รูปแบบใหม่ล่าสุดค่ะ ซึ่งเขาขายมือถือแถมข้าวถุง เอาใจแม่บ้าน แถมเป็นข้าวหอมมะลิด้วยนะคะ ตรา หงทองส่งเสริมชาวนาไทยค่ะ รุ่นไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าซื้อมือถือของ Samsung ที่ Samsung Shop นะคะ ก็เอาใบเสร็จเนี่ยแหละค่ะ ไปแลกที่ Carrefour หรือ Big C ได้ทุกสาขาเลยทีเดียวอะ และอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจซีกำลังจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ชาว IT ทุกคนโดนหลอกจริงๆนะ โดนหลอกจากใครเหรอคะ คุณรู้จักมือถือที่ชื่อ Spring ไหมคะ ที่ซื้อมือถือแล้วได้ของแถมเป็นตัว i เพิ่มขึ้น 2 ตัวค่ะ แหล่งข่าวภายในบอกสิว่ามือถือ Spring นั้นไม่ได้ตั้งใจจะทำเพื่อขายมือถือ เขาตั้งใจที่จะให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปใช้ ถ้าคุณไม่เชื่อซีคนที่ใช้ Android อยู่ เข้าไปที่ Android App Store แล้วก็ไปดาวน์โหลด Spring Application มาลองใช้ดูสิคะ ใช้ฟรีด้วย แล้วก็แถมตัว i อีก 2 ตัวแน่และนี่ก็คือน้ำจิ้มยามเช้านะคะสำหรับอรุณสวัสดิ์ไอทีใน dailygizmo.tv คุณสามารถติดตามได้เรื่อยๆ รวมไปถึงเรื่องอื่นๆ ที่เป็นเรื่องของ gadget ดีๆ ที่ซียังไม่ได้พูดถึงใน dailygizmo.tv อีกด้วย และวันนี้เราจะมานั่งจับตาดูด้วยค่ะว่า Apple iPad นั้นจะออกมาเวอร์ชัน7 นิ้ว 10 นิ้ว 11 นิ้ว หรืออะไรก็ตาม หรือมีอะไรก็ตาม เราได้เห็นแน่ๆ ในพรุ่งนี้ตอนเช้า และซีคนแรกแหละที่จะมาพูดเรื่องของข่าวไอทีเพราะซีตื่นเช้ากว่าคนอื่นค่ะอรุณสวัสดิ์ไอทีบ๊ายบาย